โอ้โหกระเป๋ากูยับดูสภาพ มีดูถ่ายไว้ยัง Chanel limited กูเดี๋ยวนะ
แชทเรา
ย้ายกูโมโห
ทำไมอ่ะแต่ว่าต้องเอาวันนี้ลูกค้าเขาจะเอาเหมือนกัน
มึงจะเอาวันนี้ใช่ไหมมึงจะเอาวันนี้
เอ้าอะไรเนี่ย
สาดน้ำออกไป มาฟ้องกูถ่ายคลิปไว้
ไม่ ที่คืนเพราะอะไรวันนี้มันคือวันคืน
โอ้โหกระเป๋ากูยับดูสภาพมีดูถ่ายไว้ยัง มีค่าปรับนะจะบอกให้
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวก็ลองไปเทียบว่าตรงไหนที่มันยับเพราะเรามีรูปถ่ายก่อนที่เราจะส่งของอยู่แล้วไง
มีดูชาแนลกู limited อีกใบหนึ่งอยู่ไหน ไอ เอาไปเหยียบมาปะเนี่ย
ไม่
อย่าตอ
จะเอาไปเหยียบทำไมล่ะนี่ฟังก่อนมาคืนวันนี้ไม่
กูจะให้มึงเสียค่าปรับ
ก็เสียแต่ฟังก่อนที่เอามาคืนวันนี้เพราะว่ามันถึงวันครบกำหนด
ถ่ายหน้ามันด้วย
เพราะถึงวันครบกำหนดเข้าใจปะ
ไม่ครบกำหนดมึงสัญญากูวันที่24ว่ามึงจะมาคืนกู
มันถึงวันครบกำหนด ไม่เรามีแชทหลักฐานทุกอย่างเราก็พิมพ์แล้วว่าวันนี้คือวันที่กำหนด
ไม่มีกูถ่ายคลิปไว้ ปามึงดูนะ
ทุกอย่างไม่ ในแชทเรา
Chanel limited กูเดี๋ยวนะ ย้ายกูโมโห
ทำไมอ่ะ
มึงยับขนาดนี้มึงเหยียบมาเหรอ มีมึงถ่ายไว้นะดูสภาพ
ไม่เราต้องเทียบรูปกับตอนแรกดี
เรียบโอ้โหอีหักซะขนาดนี้
ไม่มันต้องเทียบรูปกับตอนแรก
มึงไปทำอะไรกับกระเป๋ากูมาอีปา
จะทำอะไรล่ะ ก็ทุกอย่างมันอยู่ในแชท
กูไม่รู้แหละกูมีหลักฐานทั้งหมดแหละอีมาคืนกูแล้วไงแล้วมึงบอกว่ามึงจะเอากระเป๋าบอยปลอมมึงใช่ไหม
มันปลอมยังไงเรายังไม่ได้ตรวจเลย
ก็มึงรอดูกูส่งอเมริกาไปแล้ว
ไม่ใช่แต่ว่าต้องเอาวันนี้ลูกค้าเขาจะเอาเหมือนกัน
มึงจะเอาวันนี้ใช่ไหมมึงจะเอาวันนี้
เอ้าอะไรเนี่ย
สาดน้ำออกไป
ใจเย็นๆค่ะ
ออกไปจากบ้านกู
พี่คะ
ออกไป
เดี๋ยว
พี่คะใจเย็นๆค่ะ
ออกไป
พี่คะ
มึงไม่มีสิทธิ์เข้ามาบ้านกู
หนูขออนุญาตคุยกับพี่นิดค่ะ
เอาพูดมามึงพูดมามึงเข้ามากูแจ้งความ
พอดีว่า พี่เขาจะมาขอกระเป๋าตัวนั้นคืนนะคะพี่
กูไม่ให้ มึงจ้างทนายมึงเอามาเฟียมาเลย
ไม่มันไม่ใช่มาเฟียเข้าใจปะ
ดูนะ
ความจริงคืออะไรผิดก็ว่าไปตามผิด
ออกไปจากบ้านกู
พี่คะใจเย็นๆค่ะ
ออกไป
พี่ใจเย็นก่อนค่ะ
ออกไป
ใช่
พี่คะใจเย็นก่อนนะคะ
มึงจะแจ้งความกูก็ได้มึงเอามาเฟียมายิงกูเลย
หนูไม่แจ้ง
มึงเอากระเป๋าปลอมมาให้กู
ไม่เรายังไม่ได้ตรวจ
หนูอยากรู้ว่ามันคือมีเรื่องอะไร
ก็กูส่ง
เลย
กันคะ
อเมริกาแล้วเอามึงมาอีกนะเดี๋ยวกูจะเอามาอีกขวด
แล้วกระเป๋ายังอยู่หรือเปล่าคะพี่
ไม่คือทุกอย่างอ่ะคือ ถ้าคิดว่าผิดหรืออะไรก็คือเข้าขึ้นศาล
เอาเลย
ก็คือขึ้นศาลไม่ใช่มาทำแบบนี้พอแล้ว
ก็กูจะขึ้นศาลได้ทำไมล่ะ ขึ้นก็ขึ้นกูมีทนาย เดี๋ยว จะกรอกน้ำในห้องน้ำเป็นสะอาดมึงเอาไง
พี่คะ
ที่โมโหด้วยหนึ่งกระเป๋าน้องเราที่ไปจากสภาพดีๆอ่ะมันกลับมาในสภาพยับเยิน ใช่ไหมคะคือตอนนั้นอ่ะจริงๆอ่ะเขาต้องมีค่าเช่าให้อวนอีก แต่คือเขาก็ไม่ได้เอ่ยถึงค่าเช่าเลยแล้วเราก็แบบ เหมือนเราเหวอไปเลยเราก็ต้องบอกเขามันต้องมีค่าปรับนะแต่คือตอนนั้นเราแบบทำอะไรไม่ถูกเราไม่ได้เตรียมรับสภาพว่ามันจะเกิดอะไรแบบนั้นใช่ป่ะแล้วประเด็นที่เราเริ่มโกรธคือ กระเป๋ามันปลอมอะค่ะคืออวนดูรู้ได้ว่ามันปลอมเพราะว่ามันเบา
อืม
เราไม่ได้เคยเรียนจากสถาบันไหนหรืออะไรยังไงแต่ว่าเนี่ยมันปกติบอยอะ นิ้วก้อยเดียวของอวนอะเล็กๆอะ มันจะไม่สามารถแบบถือได้อะปกติใส่ไหล่มันก็หนักแล้วอะ เราจะรู้ด้วยสัญชาตญาณเลยว่ามันของปลอมกลิ่นอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะ กลิ่นมันหอมไปชาแนลมันต้องมีกลิ่นแบบนวลๆของมันกว่านี้เขาเรียกว่ากลิ่น
อืม
<laughs> ประมาณนั้นใช่ใช่ใช่แล้วก็ประเด็นคืออ๋ออวนปรึกษาทนายก่อนอวนปรึกษาทนายแล้วอวนมีทนายส่วนตัวอยู่ว่า ถ้าเขามาเอาของคืนอ่ะอวนต้องให้เขาไหมเพราะว่ามันเป็นของปลอมเขาบอกทนายบอกอวนบอกเลยว่าไม่ต้องให้ เขาเรียกว่าการกระทำผิดแบบฐานตั้งใจฉ้อโกงถูกไหมคะคืออวนไม่ได้โมเมเองนะอวนส่งสยามแล้วอวนก็ส่งให้เขาไปจับอวนยังไม่เอ่ยชื่อว่าร้านอะไรก็ส่งร้านสยามที่ร้านที่น่าเชื่อถือได้แล้วก็ร้านออนไลน์ที่แบบแค่เขาเห็นแค่รูปอะแค่เขาเห็นโลโก้ตรงเนี้ยค่ะว่ามันปลอมอะ มันจะมีข้างในอยู่ เดี๋ยวเอามาดูชัดๆอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะว่าเขาก็การันตีว่ามันปลอมเขามีใบด้วยว่าปลอมแล้วก็อวนมีหลักฐานที่เขาไปเช็คกับร้านนั้นด้วยว่าเขาก็เขียนว่าปลอม แต่คือเขาตรงใจที่เขาจะมาหลอกอวนโดยที่ไม่รู้คุยกับตัวเองหรืออะไรยังไงอีกรายหนึ่งว่าเอ้ยแท้
อืม
100% อย่างเงี้ย คือขนาดร้านออนไลน์เขาพูดเลยนะคะว่าเขาจะไม่การันตีว่ากระเป๋าใครแท้ 100% เพราะว่าเขายังไม่ได้จับของเขาอาจจะการันตีได้มากสุดแค่
อืม
95% แต่เราไม่เคยเช็คเองมาก่อนเราเชื่อใจเขามาตลอดแต่สุดท้ายก็คือทนายบอกโอนเองว่าไม่ต้องให้เขา เขากระทำความผิดสำเร็จแล้วแล้วคราวนี้โอนก็เลยบอกเขาไปว่าโอนส่งอเมริกาไปแล้วโอนก็พูดอะไรมั่วซั่วของโอนไป
อืม
เพื่อโอนไม่ให้เขาเอาใช่ไหม
คือ เป็นกระเป๋าที่เขาเอามาจำนำใช่ไหมพี่อ้วนอันนี้
ไม่จะอ๋อใช่ใช่ใช่กับใบนี้เขาจะจำนำเพราะว่ามันโอนแล้วราคามันถูกผิดปกติด้วยเพราะว่ามือสองอะไอใบเนี่ยมันควรจะประมาณ170,000แล้วทำไมเขาจะเอาแค่89,000แล้วพวก85,000ก็เอามันผิดวิสัยแบบไม่รู้อะเราแค่รู้สึกว่าเรามีเซนส์ว่ามัน
อืม
ไม่ขอถูกวะอะไรเงี้ยมันผิดวิสัยแค่นั้นแล้วเราก็เลยแบบ เกือบโอนแล้วนะมันคงไม่หลอกเราหรอกเงี้ยแต่เลขาดึงเราพี่ไม่ได้ไปตรวจก่อน มันก็โอเครอตรวจสุดท้ายมันก็คือปลอม
อืม ค่ะเห็นในคลิปนี่พี่อ้วนเอาน้ำอะไรสาดใส่เขาอะคะ
น้ำกินปกติเนี่ยค่ะอ้วนจะชอบพกน้ำไว้กินปกติของอ้วนเลยค่ะ
ตอนนั้นเป็นอารมณ์เป็นแบบไหนคะถึงแบบโมโหถึงขั้นไหนคะ
ใกล้มือเลยค่ะอ๋อเขายืนยันว่าเขาจะเอาใบเนี้ยคืนเพราะลูกค้าเร่ง
อ่ะ
แต่เราเคยบอกแล้วเราเกลียดเขาว่าลูกค้าเขาเร่งมากอย่างตั้งแต่เวลาเรื่องเงินน่ะเขาบอกว่าเขาจะเอาเงินเราเดี๋ยวนี้เพราะว่าลูกค้าเขารีบใช้เงินอ้าวเงินกูอย่างเงี้ยเงินเราเงินอวนทำไมจะมาเร่งเอาเงินเรายังไม่ทันเช็คของเลยจะมาเอาเงินเอาเรานั่นแหละ
อืม
จะเอาแต่เงินปลาเงินพี่มีสิทธิ์ที่จะเช็คของก่อนไม่ใช่ว่าจะปาแค่ลูกค้าปา พี่ขอเป็นลูกค้าปาได้ไหมหนูพูดขนาดเนี้ยพี่ขอเป็นลูกค้าปาได้ไหมพี่ขอซื้อต่อกระเป๋าตัวเองคืนก็ได้หนูพูดแบบเนี้ยเขายังไม่ให้หนูเลยอ่ะ
อืม อืม
นั่นแหละใบเนี้ยหนูส่งอเมริกาแล้วก็ให้อีผู้หญิงใครไม่รู้มาโอ้โทษนะคะไอ้คุณผู้หญิงคนนั้นน่ะมาบอกว่าพี่คะพี่คะเราไม่รู้จัก ขอกระเป๋าบอยคืนแล้วเราก็แบบ คือทนายสั่งเราแล้วว่าเราไม่ให้เขาทำความผิดสำเร็จแล้วเขาเรียกว่าฐานฉ้อโกงค่ะเหมือนเอาทองประจำที่ร้านน่ะ
อืม
แล้วมันเป็นทองปลอมอ่ะคนที่เป็นเจ้าของร้านทองก็มีสิทธิ์แจ้งจับนะ
อืม
มันกรณีกันโอนก็เลยไม่ให้
ค่ะแล้วพอในคลิปเขาโต้ตอบพี่อ้วนยังไงบ้างคะ
ก็เขาพูดขึ้นมาทำให้โอนอารมณ์ขึ้นว่าลูกค้าจะเอามันเป็นคำที่แบบ ก็ลูกค้าจะเอาวันนี้มันจะมีในคลิปเลยค่ะว่าลูกค้าจะเอาลูกค้ามึงจะเอาอยู่แล้วใช่ไหมว่าจะเอาปุ๊บมันเหมือนแบบมือเราก็สาดแล้วอะ
อืม
จริงจริงจริงโอนว่า มันโอน soft ลงกว่าแต่ก่อนเยอะนะถ้าเพื่อนรู้จักโอนมานานจะรู้เลยว่าแต่ก่อน มือเท้าโอนถึงเขาแน่นอนอะรองเท้าอะไร ไปแน่นอนหรือแบบอุปกรณ์ในบ้านแน่นอนโอนก็ยังว่าโอน soft ๆนะว่า